หลบนะ
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพ่อเจมส์ประดิษฐ์รถอีแต๊กให้ตาของน้องเจฟไปเข็นไม้เอาเอาแล้วสองคนพ่อลูกพ่อเจมส์กับน้องเจฟก็จะไปไหนกันเนี่ยอ่ะฮะแม่สาวถามพ่อเจมส์ยังไงก็ไม่บอกถามน้องเจฟก็ไม่บอกพ่อเจมส์ได้แต่บอกให้แม่สาวขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆเข้าพอแม่สาวกระโดดขึ้นท้ายรถคันขาวคันแรงได้พ่อเจมส์ก็รีบสตาร์ทและบิดยังไวเอาเอาเอาแล้วพ่อเจมส์กับน้องเจฟจะพาแม่สาวไปไหนเนี่ยเอานี่มาตาน้องเจฟนี่นะแล้วสรุปอะไรมันคือยังไงก็พ่อเจมส์เขาได้แต่งรถอีแต๊กให้ตาของน้องเจฟไปขายไม้แล้วนี่นะแต่แม่สาวลืมนึกไปว่าตอนที่แม่สาวอยู่บ้านมีสายเข้าจากตาน้องเจฟบอกว่าให้รีบมารีบมาด่วนเดี๋ยวพ่อเจมส์ก็รีบเรียกแม่สาวขึ้นรถคันขาวคันแรงมาเลย
เอา พัก
แล้วก็มาเจอตาน้องเจฟในสภาพแบบนี้พอมาถึงปุ๊บแม่สาวก็ได้ยินตาน้องเจฟบอกกับพ่อเจฟว่าขวัญกบเลยขวัญกบเลยแม่สาวก็ตกใจอะไรขวัญกบนี่หัวหน้าช่างเจฟเขาก็ยืนงงๆเขาก็คงคิดในใจว่าเอ๊ะไอที่พ่อเจฟเขาแต่งรถมาให้ตาน้องเจฟเนี่ยมันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะของน้องเจฟได้บอกว่ามันไม่ได้ผิดพลาดหรอกแต่มันผิดเต็มเต็มเลยโอ้โหทำเบรกมาให้ขับมานี่ขวัญกลบเลยขวัญกบนะไม่ใช่อะไรนะเบรกไม่โอ้โหขับไปเบรกไปแล้วอย่างเงี้ยมันจะไปถึงไหมเนี่ยแล้วพ่อเจมส์ก็ได้มาแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าให้ตาของน้องเจฟจนไปขายไม้จนได้เดี๋ยวนะพ่อเจมส์เขาก็ไม่ได้อุ่นใจฝีมือตัวเองขนาดนั้นเขาก็เลยขี่คันขาวคันแรงตามตาน้องเจฟมาโอ้ยจะรอดไหมเนี่ย
นี่ อี กระตา ที่ และ แต่